สวัสดีครับนักเรียน แนวข้อสอบ ขั้นพื้นฐานเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์นะครับ อันนี้เป็นข้อสอบใน เล่มที่2นะฮะเคมีเพิ่มเติมเล่มที่2ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญหรือเรียกว่าหัวใจเลยนะครับ เพราะว่า เรื่องราวของเคมีที่เราจะต้องคำนวณ จะต้องมีพื้นฐานที่ดีสำหรับปริมาณสารสัมพันธ์นะครับ เพราะปริมาณสัมพันธ์นี้เป็นตัว เรียกว่าคลุมทั้งหมดนะฮะที่เราจะเป็นเรื่องคำนวณของ เคมีนะฮะเรามาดูกันครับ ว่าเราจะต้องมีพื้นฐาน ในลักษณะอย่างไรบ้างนะครับมีการคำนวณรูปแบบไหน นะเรามาเริ่ม ช่วงแรกเลยนะครับช่วงที่1นะครับ เอาละครับ เรามาดูในข้อ ที่1กันเลย นะครับว่า มีอย่างไร ข้อหนึ่งก็คือการหามวลอะตอมหรือมวลโมเลกุล ต้องใช้มวลมาตรฐานในการเปรียบเทียบซึ่งมีดังต่อไปนี้ก มวลของไฮโดรเจน1อะตอม ข มวลของออกซิเจน1อะตอม นะครับ ค มวลของคาร์บอน12 1อะตอม นะฮะแต่มวลของออกซิเจนและคาร์บอน12นี้จะต้องเป็นเศษ1ส่วน16สำหรับออกซิเจนเศษ1ส่วน12สำหรับคาร์บอนและเศษ1ส่วน24มวลของแมกนีเซียม24 1อะตอม นะครับ เขาถามว่า มวลมาตรฐานในการเปรียบเทียบในการหามวลอะตอมมวลโมเลกุลตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคือข้อใด นะครับ เรามี มวลมาตรฐานเปรียบเทียบ3ค่านะครับ ที่ใช้ในปัจจุบันคือมวลของคาร์บอน12นะครับ ที่เราใช้ในปัจจุบัน นะครับ สำหรับข้อแรกนั้นเป็นเริ่มต้นเลยนะครับมวลของไฮโดรเจน1อะตอมซึ่ง เขามีเหตุผลว่าทำไมต้องใช้ของมวลของไฮโดรเจนถือว่าไฮโดรเจนนั้น เป็นมวลที่เบาที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นตัวมาตรฐานในการเปรียบเทียบ ต่อมาก็พบความผิดพลาดก็เลยมาใช้ออกซิเจนนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่า สารประกอบของ ออกซิเจนเนี่ยมีมากที่สุดนะครับ แต่เมื่อ ต่อมาก็พบความผิดพลาดนะครับ และที่ใช้ในปัจจุบันคือของคาร์บอน 12 นั่นเอง นะครับส่วนแมกนีเซียม 24 นี้ยังไม่ได้ถูกนำมาใช้นะครับ แต่ในอนาคตก็ไม่แน่นะครับเมื่อเรามีการเดินทางเป็นระยะไกลๆขึ้นเราก็จะพบความผิดพลาดของคาร์บอน 12 นะครับตัวต่อไปที่เขาว่าจะใช้ก็คือ แมกนีเซียม 24 แต่นั่นก็ยังเป็นแนวความคิดอีกอันหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเพราะนั่นก็คือในอดีตมาก็คือใช้ 3 อัน ไฮโดรเจนออกซิเจนแล้วก็คาร์บอน 12 ปัจจุบันยังใช้ที่คาร์บอน 12 อยู่นะครับยังไม่มีความผิดพลาดที่ให้เห็นชัดนะครับ เอาละครับ ก็ 1 2 3 นะครับเพราะฉะนั้นที่เรารู้มาก็คือ ต้องตอบข้อ 1 ก็คือกขคคือมวลมาตรฐานเปรียบเทียบนะครับซึ่งมวลมาตรฐานเปรียบเทียบเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็น นะครับ ที่ใช้ในการหามวลอะตอมเพราะเราไม่สามารถที่จะชั่งมวลหนึ่งอะตอมได้นั่นเองนะครับ ข้อต่อไปครับ ธาตุ X หนัก 8.3 คูณ 10 ยกกำลังลบ 23 กรัมต่ออะตอมธาตุ X มีมวลอะตอมเท่าไหร่นั่นก็คือการหามวลอะตอม เราก็ต้องเปรียบเทียบระหว่างมวล1อะตอม นะฮะของธาตุกับ มวล1อะตอมของคาร์บอน 12 แต่ต้องใช้เศษ1ส่วน12นะครับ เราได้ 5 25 50 75นั่นก็ในการที่เราจะหาเราต้องใช้เป็นสูตรตาลักษณะแบบนี้ก็คือว่ามวล1อะตอม หารด้วยเศษ1/2มวลของคาร์บอนนะ12 1อะตอมนั่นเองนะครับ อันนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นในลักษณะแบบนี้นี่ ก็คือสิ่งที่เราอะไรครับ จำเป็นจะต้องรู้จักสูตรนี้นะครับเพราะเราใช้ในปัจจุบันก็คือ 8.3 คูณ 10 ยกกำลังลบ 23 หารด้วย 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 ค่านี้เป็นค่าที่นักเรียนจะต้องจดจำไว้ดีและมักจะมีอีกค่าหนึ่งที่จะเกิดความสับสนกันอยู่เป็นประจำ เอาละครับได้ออกมา 50 หน่วยของมันนะฮะต้องเป็นดาวตันเพื่อให้เกียรติกับ จอห์นดาวตันนั่นเองนะครับเดิมเนี่ยเราใช้คำว่า AMU Atomic Mass Unit หน่วยมวลอะตอมนั่นเองแต่ในปัจจุบันได้ ให้ใช้เป็นดาวตันเพื่อให้เกียรติกับท่านดาวตันผู้จุดประกายเรื่องอะตอม นะฮะแล้วก็มวลอะตอมด้วยนะฮะในตรงนี้นะ เพราะฉะนั้น ก็ต่อไปเวลาใช้ก็ใช้คำว่าเป็นดาวตันนะครับ นะครับคำตอบก็คือข้อที่3ครับ นี่ก็เป็น สูตรมาตรฐานที่เราจำเป็นต้องใช้เป็นอันดับแรก ต่อไปครับ ข้อที่3ธาตุ X มีมวลอะตอมมีมวล 5.81 คูณ 10 ยกกำลังลบ22 กรัมต่อโมเลกุล นะครับมวลโมเลกุลของธาตุ X เท่ากับข้อใดกรัมต่อโมเลกุลก็คือ มวล1โมเลกุล นะที่หนักเป็นอะไรครับกรัมนั่นเอง ให้ตัวเลขออกมา จะเป็นตัวเลขไหนก็อยู่ที่เรา นะฮะ ดูนะฮะ สูตรของมันก็คือมวลโมเลกุลเท่ากับมวล1โมเลกุลหารด้วยเศษ1/12มวลของคาร์บอน12นะฮะ1อะตอมเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยนักเรียนจะต้องอะไรครับมองประเด็นให้ดีนะครับเราจะเห็นได้ว่ามวลโมเลกุลและมวล อะตอม ใช้มวลมาตรฐานตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นหน่วยของมันก็จะต้องเป็นหน่วยดาวตันเหมือนกัน นะเพียงแต่คิดต่างกันคิดจากโมเลกุลคิดจากอะตอมสำหรับมวลอะตอม เพราะนั้นเราก็เอามวลอะตอม มวล1โมเลกุล ตั้งหารด้วยมวล1อะตอมของคาร์บอน12นะครับ ออกมาก็ได้350 ดาวตันนั่นเองนะครับ นะเพราะนั้นคำตอบก็เป็นข้อที่2นะครับอย่าลืมเรื่องหน่วยเป็นอันขาดนะครับ หรือ สำหรับบ้านเราบางครั้งเนี่ยไม่นิยม มีหน่วย บอกว่ามวลอะตอมไม่มีหน่วยก็ได้ หรือจะใช้คำว่า AMU ก็ได้เพียงแต่ มันเก่าไปนิดนึงถ้าในปัจจุบันเนี่ยในตำราต่างประเทศทุกอันจะมีคำว่าดาวตันกำกับเสมอ นะครับ โอเคครับ ดูในข้อต่อไปกันนะครับ เขาบอกว่า มวลของมวลอะตอมธาตุกำมะถันมีมวลอะตอมเท่ากับ32มวลกำมะถัน1อะตอมจะหนักกี่กรัมนี่ก็เป็นขั้นพื้นฐานในการเริ่มที่จะ ประยุกต์แหละแต่ยังนะครับยังถือว่าอันนี้เป็น ขั้นของมาตรฐานอยู่ นั่งเดิมสูตรเดิมเราก็คือมวลอะตอมเท่ากับมวล1อะตอม หารด้วยเศษ1/12มวลของคาร์บอน12เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ซัลเฟอร์1อะตอมก็เท่ากับ32คูณด้วย 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็เลยเป็นข้อที่ 1 ก็เพียงแต่เราคูณเลขเท่านั้นเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นในลักษณะของขั้นพื้นฐานนั่นเองนะครับ ที่เราจะต้อง รู้จักที่จะเริ่มขยับนู่นขยับนี้นะนิดหน่อยนะครับ ต่อไปเอาละครับในข้อที่ 5 นะครับธาตุ A มีมวลอะตอมเท่ากับ A ธาตุ B มีมวลอะตอมเท่ากับ B สูตรโมเลกุลของสารประกอบ A3 B4 สารประกอบนี้ 1 โมเลกุลหนักกี่กรัม นั่นก็คือ เราจะต้อง ดูนะครับ หา 1 โมเลกุลเหมือน กับคล้ายๆกับมวล 1 อะตอมนะครับสิ่งแรกที่เราต้องรู้ก็คือมวลโมเลกุลก่อนเพราะในข้อนี้ไม่ได้กำหนดมวลโมเลกุลมาให้เราโดยตรง เราต้องอาศัยการหามวลโมเลกุลจากผลรวมของมวลอะตอมของธาตุในสูตรโมเลกุล ซึ่ง เราก็จะได้ออกมาเป็น 3A บวก 4B นะครับ เพราะฉะนั้นมวล 1 โมเลกุลก็เอามวลโมเลกุลคูณด้วย 1.66 นั่นเองคำตอบก็ต้องเป็นข้อที่ 2 นะครับนี่ก็คือสิ่งหนึ่งนะฮะที่ ขั้นพื้นฐานที่เราจะต้องรู้จักลูกเล่นตรงนี้นะครับ เอาละครับ เรามาดูในข้อที่ต่อไป ข้อที่ 6 ข้อที่ 6 ของเราก็คือเงินมี 2 ไอโซโทป คือ <coughs> เงิน 107 กับเงิน 108 มีอยู่ในธรรมชาติ 82.4 กับ 17.6% ตามลำดับ มวลอะตอมเฉลี่ยของเงิน เป็นเท่าไหร่ กำหนดให้ <coughs> มวลอะตอมของเงิน 107 กับเงิน 108 เท่ากับ 107 108 ตามลำดับ เอาละครับ เรามาดูในตัวเลือกที่ให้เรามา มวลอะตอมเฉลี่ยของเงินก็จะต้องเอามวลอะตอมของเงิน 107 คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ของเงิน 107 วงเล็บปิดนะบวกด้วยวงเล็บเปอร์เซ็นต์ของเงิน 108 คูณด้วยมวลอะตอมของเงิน 108 เราจะไว้ก่อนไว้หลังเหมือนกันแต่ทั้งหมดต้องหาร 100 ก็ เอาไปคูณ แล้วก็จะได้ออกมา 107.176 ดาวตันหน่วยยังคงเป็นเหมือนกันนี่เป็นเพียงแค่ค่าเฉลี่ยหน่วยยังเป็นดาวตันเหมือนเดิม นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะได้คำตอบในข้อที่ 4 ครับ เห็นไหมครับ ในการคำนวณตรงนี้ยังเป็นแบบพื้นๆยังไม่สลับซับซ้อนนะครับ เอาละครับเรามาดูต่อไปในข้อที่7นะครับ ข้อ7บอกว่าเหล็กในธรรมชาติมี2ไอโซโทปคือเหล็ก55กับเหล็ก57ซึ่งมีมวลอะตอมเท่ากับ5 57ตามลำดับ ปรากฏว่ามีมวลอะตอมเฉลี่ย 55.5 เหล็ก57จะมีอยู่ในธรรมชาติกี่เปอร์เซ็นต์ไอโซโทป มีค่าที่ได้ออกมานะครับ75 50 25 12.5 เราจะ ได้ ดังข้อใดนะครับอันนี้ มวลอะตอมเฉลี่ยของเหล็กก็เท่ากับมวลอะตอมของเหล็กคูณด้วยเปอร์เซ็นต์ของเหล็ก55นะฮะเหล็ก5เปอร์เซ็นต์ของเหล็ก57คูณด้วยมวลอะตอมของเหล็ก57หารด้วย100แต่ตอนนี้เราจะต้องมาหาเป็นเปอร์เซ็นต์เราก็ต้องใช้ลักษณะของคณิตศาสตร์ ที่ตัว ที่ไม่รู้ค่า2ค่าแต่รวมกันเท่ากับ 100% ก็คือ เราจะต้องสมมุติให้ตัวแรกเป็น x ตัวหลังก็เป็น100ลบอะไรครับลบ x เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วเราก็จะได้ออกมาเป็น 25% นะครับนะอันนี้นะเพราะฉะนั้นในลักษณะแบบนี้เนี่ยเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องนะกำหนดนะฮะว่าเป็นเท่าไหร่นะครับอันนี้ โอเคครับ เรามาดูในข้อที่ 8 กัน เขาบอกกำหนดให้ x มี x 40 x 44เท่ากับ90และ 10% y มี y 20และ y 24เท่ากับ80และ 20% มวลอะตอมของ x 40 x 45 y 20 y 24เท่ากับ40 45นะ แล้วก็20 24ตามลำดับ y 2 x 2 y 5จะมีมวลโมเลกุลเท่าไหร่ อันนี้ก็ เป็นลักษณะในเบื้องต้นก็คือ เรายังไม่รู้ เราจะต้องหามวลอะตอมเฉลี่ยของทั้งอะไรครับ x และ y เป็นอันดับแรก แล้วมาหามวลโมเลกุล มวลอะตอมเฉลี่ยของ x หาได้อย่างไรเพราะเรามีมวลอะตอมและมวลแล้วก็เปอร์เซ็นต์นะครับไอโซโทปมีมวลอะตอมประจำไอโซโทปแล้วก็ เปอร์เซ็นต์ของไอโซโทปนะครับ ของ y ก็สามารถดำเนินการหา มวลอะตอมเฉลี่ยได้ อันดับแรกมวลอะตอมเฉลี่ยของ x ก็เท่ากับ 20.4 ดาลตัน ก็แทนค่าตาม สูตรเดิมนะฮะมวลอะตอมเฉลี่ยของ y ก็เท่ากับ 20 จุดอะไรครับ 8 นะครับ มันมวลโมเลกุลของ x 2 y 5 นะครับก็เท่ากับ 185 นั่นเอง คำตอบเลยเป็นข้อที่ 3 ครับ นะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้อง ใช้ความรู้ทางด้านของคณิตศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เรามา ดูในต่อไปนะครับ นะจากมวลโมเลกุลมวลอะตอมแล้วนะครับก็มาถึงตัวจุดสำคัญที่เป็นพื้นฐานอย่างมากๆเลยก็คือเรื่องโมล นะโมลนี่นักเรียนจะต้องทำให้คล่อง เพราะทุกอย่างในเคมีต้องพูดถึงเรื่องโมลหรือพึ่งพาโมลตลอดถ้าโมลไม่คล่องทุกอย่างก็จบ นะเพราะฉะนั้นต้อง จำไว้ให้ดีเลยว่าโมลเป็นเรื่องสำคัญเราใช้การอนุภาคเป็นหลัก นะครับในเรื่องของโมล นั่นก็คือเขาบอกว่าภาชนะใบหนึ่งมีแก๊สผสมอยู่ คือคาร์บอนิลไดคลอไรด์ 1.806 คูณ 10 ยกกำลัง 23 โมเลกุลคาร์บอนมอนอกไซด์ 2.408 คูณ 10 ยกกำลัง 22 โมเลกุลคลอรีน 3.01 คูณ 10 ยกกำลัง 21 โมเลกุล ภาชนะใบนี้มีแก๊สกี่โมล นะเรามีตัวเลขมา ประการแรกต้องหาโมลของคาร์บอนิลไดคลอไรด์ก็คือหารด้วย 6.2 คูณ 10 ยกกำลัง 23 หรือเราจะคำนวณแบบโดยใช้ FLM ก็ได้แต่อันนี้จะสะดวกกว่า จำนวนอะตอมหารด้วย 6.2 คูณ 10 ยกกำลัง 23 ข้อที่ 2 ก็ได้ออกมา 0.04 โมล คลอรีน ได้ออกมา 0.005 โมล แล้วก็เอาทั้งหมดมารวมกันก็ได้ 0.345 โมลนั่นเองคำตอบเป็นข้อที่ 3 ครับนี่เห็นไหม ว่าเรา จะต้องหา ในลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นการหาเบื้องต้นแรกเลยเรารู้เรื่องจำนวนโมเลกุล เรามีตัวเลขที่นักเรียนจะต้องจดจำให้แม่นก็คือ 6.2 คูณ 10 กำลัง 23 เป็นตัวเลขที่เราเรียกอย่างหนึ่งว่ามันเป็นเลขอะโว กาโดนั่นเองหรือเลขอะโวกาโดที่เราให้เกียรติกับท่านอะโวกาโดนะครับ นะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่สำคัญและยิ่งใหญ่คนหนึ่ง นะครับในทางเคมี เอาละครับเรามาดูในข้อที่ 10 กัน ข้อความต่อไปนี้ข้อใดไม่ถูกต้อง 1 ออกซิเจน 1 โมลมีปริมาตร 22.4 ลิตรที่ STP ถูกไหม ถูกครับ เพราะ 1 โมลจะต้องมีปริมาตร 22.4 ลิตรที่ STP STP คืออะไร STP คือภาวะมาตรฐานของแก๊ส หรือ Standard Temperature and Pressure ซึ่งเป็นที่ 0 องศาเซลเซียสและ 1 บรรยากาศนะครับ เราจะต้องรู้จักตัวนี้ที่สำคัญเลย ออกซิเจน 1 โมลหนัก 32 กรัม ก็คือ 1 โมลของแก๊ส ก็เท่ากับมวลโมเลกุลที่คิดเป็นกรัม ออกซิเจน 1 โมเลกุลมีมวลโมเลกุลเท่ากับ 32 ดาลตัน หรือระบุได้ว่า 1 โมลหนัก 32 กรัม ออกซิเจน 1 โมลมีจำนวนโมเลกุล 6.2 คูณ 10 ยกกำลัง 23 โมเลกุล ออกซิเจนหนักออกซิเจน 32 กรัมจำนวนอะตอมเท่ากับ 6.2 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอมผิด เพราะออกซิเจน 1 โมลหนัก 32 เพราะนั้นตัวเลขนี้ต้องเป็นจำนวนโมเลกุลไม่ใช่จำนวนอะตอม เพราะออกซิเจน 32 กรัมก็คือ 2 โมลอะตอมนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็บอกได้ว่าข้อนี้ข้อ 4 เป็นข้อที่ไม่ถูกต้อง เห็นไหมครับ ไอ้เจ้าโมลมีตัวที่สำคัญอยู่ 2 อนุภาค อะตอมกับโมเลกุล แต่มันมีที่อีกอย่างหนึ่งคือไอออน แต่ไอออนมักจะไม่ได้ถูกเน้นมากเท่าที่ควร เราเน้นแต่โมลอะตอมกับโมเลกุล เพราะฉะนั้น 1 โมลอะตอมจะต้องมีจำนวนอนุภาค 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอม 1 โมลอะตอมหนักเท่ากับมวลอะตอมที่คิดเป็นกรัม หนักเท่ากับมวลอะตอมแต่มีหน่วยเป็นกรัมนะครับ 1 โมลโมเลกุลเท่ากับ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 โมเลกุล 1 โมลโมเลกุลหนักเท่ากับมวลโมเลกุลที่คิดเป็นกรัม 1 โมลโมเลกุลเท่ากับ 22.4 ลิตรที่ STP เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เราจำเป็นต้องจดจำให้ดี นี่คือในช่วงแรกของปริมาณสัมพันธ์